มาดูเกมที่สามนะครับ Iran จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะฮะ โดยแคมยาบี้ ออนุมาตบลง แล้วก็ไทยไปเสิร์ฟนะครับนุสลาต้อมคำ เกมที่แล้วนี่ ล่อไปสัก สิบเอ็ดลูกรวดนะฮะ
อืม
เกมนี้จะได้เท่าไหร่ หัวเสาครับตบมา ปิยนุชรับไว้ล้น อ้าวหลอกกันเองครับมา หนึ่งเท่ากันครับ Iran เอาจริงแล้วนะครับถ้าเป็นทีมชายอ่ะแล้วขนาดทีมชายเรายังเป็นไม่ไม่ได้เป็นต่อนะฮะ
ครับ
กับ Iran Iran เก่งทีมชาย Iran เสิร์ฟนะครับโดย แองกุติครับ ล็อกได้ด้วยครับ
มาดีครับ
ราชิดี
ครับ
ล็อกได้
ใน Set ที่สอง Set ที่สามเนี่ยมาดีแล้วนะครับ Iran รีบบล็อกมา
แองกุติเสิร์ฟ เอาดีอีก
อ้าว
ดีอีกเอาไปกันใหญ่สามหนึ่งครับ
ฮ่า อ่า อ่า ดูโค้ชซะก่อนดูโค้ชซะก่อนอ่า สวยเลยโค้ช Iran
โค้ชโค้ชกับ
แต่ผู้ผู้ช่วยโค้ชผู้ช่วยโค้ชอ่า
อ่า โค้ชกับนักกีฬาเนี่ยต่างกันตรงผ้าโพกนะฮะ
อืม อ่า อ่า
ผ้าโพกนักกีฬาจะรัดกุมกว่าเสียเองครับ
อ่า
ของผ้าโพกของผู้ช่วยโค้ชจะ สามารถที่จะมันไม่ต้องดูแลเรื่อง มันจะหลุดไม่หลุดนะฮะ
อืม
เนี่ยของเขาเรียบร้อยกว่า อนุมาสิทธิลักษณ์ เสิร์ฟออกเอาดีครับลงครับ
อืม
สามเท่ากัน
เสิร์ฟเอสเลยนะครับ
รัศมียังอยู่นะฮะ
รัศมีนี่ลงท้ายเกมมาสองสอง Set แล้วนะครับ <laughs> Set ที่สามไม่ลงต้นเกมเลย
ออนอุมาเสิร์ฟ เสิร์ฟดีครับ ลูกนี้พาบอลนะฮะ เบิ้ลไปซ้ำไปฮะเบิ้ล สี่แล้วครับออนุมาจะเสิร์ฟต่อ โอ้โห เสิร์ฟเอาจนเสียเองอะครับเสิร์ฟออกครับ โบราณีนี่ อยู่แดนหน้านะครับตัวสูงยาวดีครับ นุสลาต้อมคำ
สี่เท่ากันแล้วนะครับ
ราชิดีนะครับเสิร์ฟ ลูกเอ็กครับตบตรงกลางเลยรัศมีซ้ำอีกทีหนึ่ง
ตามยากหน่อยครับนุ่งเกงยาวๆเดี๋ยววิ่งลำบาก
ครับ อันนี้ต้องขอเป็นกรณีพิเศษนะฮะ
ครับ เพราะว่าลักษณะ เสื้อผ้านักกีฬาสำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าใส่อย่างนี้ความคล่องตัวมันก็จะน้อยลงไป
ครับ คือคือหลักของพอดีของเขา
อ่า นะ
หลักศาสนาเนี่ยเขาจะไม่ให้เห็น เห็นเนื้อว่างั้นเถอะ
ครับ
นะฮะ อันนี้เราก็ไม่ทราบนะฮะเพียงแต่ว่า เขาขอกรณีพิเศษ ก็ธรรมดานี่จะไม่ได้นะครับ รัศมี มา เสิร์ฟครับ โดยอัมพรย่าผา เซตข้าม อ้าวไม่เอาฮะ
อืม <laughs>
<laughs> จะเซตยังไงฮะจะเซตเหยาะหลอกนะฮะ เช็คกี้นะฮะเช็คกี้เมื่อสักครู่นี้ เช็คกี้ฟอร์นูส บอลแรกเสียหายครับต้องฟรีบอลครับอ่า เราได้บุกแล้ว ตบโดยรัศมีติดล็อกเอาใหม่ครับ เซตเองเลย Iran บุกบ้าง ตบลงครับ ตบลงไปโดย มูฮัมหมัดีครับ โมฮัมหมัดี
อะไรครับดูอีกครั้งครับตบนี่ ลงท้ายคอร์ดเลย ห้าต่อเจ็ดครับตามอยู่สองแต้ม
บอฮานี่เสิร์ฟ รัศมีโอ้โห มาใหม่เลยครับตัวนี้ ตบมันจริงๆ เวลานอกทางเทคนิคครับ
ก็เข้าเบรกครับเป็นครั้งแรกใน Set ที่สาม ถ้า Set นี้ไทยชนะเนี่ยชนะเลยนะครับ